ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำตามแนวพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ 2566 ให้กับประชาชน นักเรียน จำนวน 70 คน ในพื้นที่ตำบลมะเกลือเก่า โดยวิทยากรของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 8 โดยให้มีกิจกรรมการปลูกป่า ปลูกหญ้าแฝก และการสร้างฝาย ในพื้นที่ต้นน้ำ เขา30สางและเขาเขียว ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ เขา30สาง และเขาเขียว ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนา ดำเนินการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ในพื้นที่เป้าหมาย ประจำปีงบประมาณ 2566 ในงานระบบประปาหมู่บ้านมาตรฐาน ระบบผลิตน้ำประปาสำเร็จรูป ณ ตำบลข้อควาย อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาด และกำจัดวัชพืช แหล่งน้ำสาธารณะ ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยกาหม บ้านศูนย์กลางหมู่ 3 ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ